สวัสดีครับวันนี้เราจะมาล้างหม้อน้ำอลูมิเนียมใบนี้กันครับนี่ฮะ นี่วัสดุ หม้อน้ำใบนี้ก็คือ เป็นวัสดุอลูมิเนียมทั้งใบครับนี่ฮะ เดี๋ยวไปล้างกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับหลังจากไปผ่าฝาหม้อน้ำออกครับนี่ฮะผ่ามาแล้ว ที่เห็นก็นี่ครับ ตัวหลอดน้ำครับที่น้ำ
ตาม หลอดพวกนี้ครับระบายความร้อนนะนี่ สภาพนี้ก็ตันนะครับ
ตามน้ำมีขี้ดินอยู่นี่ด้วยครับนี่ เดี๋ยวไปทำการ ล้างแย่หลอดกันเลยดีกว่าครับ นะครับ ก่อนที่เราจะแย่ครับนี่เราก็เห็นน้ำมันขึ้นมาไปหย่อมๆเลยฮะหม้อน้ำตัน พอน้ำตันน้ำมันจะ ขึ้นมาไม่ทุกหลอดเห็นไหมครับมันจะขึ้นเฉพาะหลอดที่ไม่ตัน เนี่ยครับ ที่ทำให้ หม้อน้ำ ร้อนได้ครับนี่เป็นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยครับ หลังจากที่เรา ล้างเสร็จแย่หลอดเสร็จแล้วครับเราก็มาประกอบฝาแล้วก็เชื่อมฝาเสร็จเรียบร้อย เนี่ยฮะ ฝาครอบเป็นอลูมิเนียมครับเนี่ยครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ถ้าสนใจงานอะไรก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ